อะไรเนี้ยสุ่มโรหรอสุ่มก็ได้ โอ้โหไม่คิดเลยว่าฉันจะรวยขนาดนี้
นี่เทออกเข้ากลุ่มฉันไหม
เข้าสิ
แป๊บปะนะ
นี่ลาซ่าเชิญใครอีกเนี่ย
เพื่อนไง เรามาแนะนำตัวกันเถอะเราก่อนนะ เราชื่อลาซ่า
ฉันชื่อเรนนี่
เราชื่อฮันนี่อีจน
พูดดีๆหน่อยฮันนี่คนใหม่นะเนี่ย
โทษต่อ
ผมชื่อ ลูก้า ผมชื่อลูฟ ส่วนผมชื่อว่าเซฟ ผมเป็นน้องของลูก้า
ฉันชื่อไอจียินดีที่ได้รู้จัก
เล่นเกมกันไหม
เล่น
เล่น
แม่ไรล่ะ
เว้นน่ะ
งั้นจอยตามฉันมานะทุกคน
หลายชั่วโมงผ่านไปทุกคนก็เล่นอีเวนต์กันเสร็จแล้ว
มีฮันนี่เธอชุบแต่คนอื่นทำไมเธอไม่ชุบไอจิฉันและลาซา
ก็มันเรื่องของฉัน ฉันจะชุบไข่ก็เรื่องของฉัน
ช่างมันเถอะทุกคน ตอนนี้มันก็ดึกแล้วพวกเราไปนอนเถอะ รีบนอนเถอะเดี๋ยวมันจะสาย
วันต่อมา
สวัสดีตอนเช้านะทุกคน
พวกเรามาบอก Robux กันเถอะเมื่อวานนี้พวกเราลืมกันไปเลย ฉันเก้าหมื่น
ฉันสอง แสน
ผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมหนึ่งแสน แสน ผม เก้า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  ล้อเล่น
เพื่อ
ผม เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า
ฉันถึง infinity
โอ้โห
แต่ infinity มีได้แค่คนเดียวนะ
จริงใบหน้าแสดงความประหลาดใจ
ก็ใช่ไง ฉันนี่แหละออ
ไม่จริงฉันได้
ไอจิมันน่าจะจนแหละออ
แต่ไอจียังไม่ได้บอกเลยนะ
จริง
ฉันได้อืม ฉันได้สองร้อยโลบาท
น่าสงสารจังอูอูอูห้าร้อยห้าสิบห้าเอ้าออ
มันเรื่องจริงไหมที่ได้สองร้อยโร
ไม่
แล้ว
ฉันได้ Infinity Honey โกหก แต่พวกนั้นยังไม่รู้ ฉันไม่อยากแต่งตัวเพื่อเปิดเผยพวกนั้น
งั้นฉันจะไม่บอกใครเพื่อเป็นนางความลับต่อไปให้เธอ ขอโทษที่ต้องลำบากเพราะฮันนี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไร
กลับไปเข้ากลุ่มกันเถอะเธอด้วย
ได้สิ
มาสักที
พูดปุ๊บมาปั๊บ
จะมาขัดขวางการพูดอะไรให้พวกเธอหรือเปล่า
บอ
ไม่
ไปคุยไรมา
เปล่าต่อ ไปเล่นกันเถอะ
แม่ปลายอีจน
พูดให้ดีๆใบหน้ามุย
ขอโทษนะ
อืม เล่นแมปจัดคู่นะ
ผมจะจับคู่กับเรนนี่
ฉันจัดคู่กับลูก้า
ฉันจะคู่กับเซฟ
ไม่อะ ผมจะคู่กับไอจี
เขินนะออ
อะไรเยอะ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 ออ
น่ารำคาญ
ฮือฮือหือ
แรงเกินไปไหมเรนนี่
ไม่ พวกเราไปเล่นกันไอจี
ได้สิ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เดี๋ยวเปลี่ยนกันจับคู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนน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 น
มีทำไมเซฟไม่จับคู่กับฮันนี่ล่ะ
ไม่เอาผมไม่ชอบเขา แต่ผมชอบเธอมากกว่าใบหน้าทรงจูบ
ฉันสวยเหรออ
ใช่ครับคนสวย
แต่ฉันจนนะ
ผมไม่เชื่อเธอได้ Roblox เยอะแน่
รู้ได้ไง
ผมลองคิดไปก่อน เข้ากลุ่มแล้วไม่บอกเลยนะคนสวย ไปดีกว่า ได้แค่เล่นแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวแล้วน่าอุตส่าห์ได้เล่นกับคนสวย
ทำไมไม่ชวน
ก็เธอไม่มีคู่ไง
ใช้
ใจร้าย
ไม่หรอกใบหน้ายิ้มพร้อมด้วยแว่นกันแดด
เอ ไอ ลืมบอกไปเลยว่าวันนี้จะบอก Robux ที่ทุกคนได้
ไม่นะสวยแล้วอ๋อ
อะไรนะฮันนี่
เปล่า
ในอีก หนึ่ง สอง สาม
ไม่จริงนะ
เธอโกหก
ออกไปเลย ไอจิ ในที่สุดก็ไม่โดนแกล้งแล้ว
ขอบคุณ ฉันขอไปแต่งตัวนะ มาแล้ว
คนสวยน่ารักมาก
เหมือนจะมีคนชอบกันแล้ว
เอาล่ะที่นี้พวกเราก็สนุกกันแล้ว และสนิทกันต่อไป
ได้
ได้
จบแล้ว